วันนี้ Luxman Thailand ครับจะพาทุกท่านมารีวิวรถยนต์แบบ crossover เอส ยู วี ที่มีพลังแรงสุดๆนะครับนี่คือเจ้า Mercedes AMG GLC สี่สิบสาม Coupe โฟร์ แมติก รุ่นประกอบในประเทศครับ
โอ้โหกระชากเลยนะครับ
มาดูประวัติของ Mercedes-Benz GLC Class กันนิดหนึ่งนะครับ อันที่จริงแล้วชื่อดั้งเดิมของรุ่น GLC ก็คือรุ่น จี แอล เค Class ด้วยรหัสตัวถัง เอ็กซ์ สองศูนย์สี่ เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันแปด จนถึง สองพันสิบห้า โดยใช้พื้นฐานจากรุ่น C-Class ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ซึ่งอักษรตัว G มีความหมายว่ารถแบบ Off-road ตัว L ก็คือ Luxury ตัว K ก็คือ Compact นั่นเอง ต่อมาในปี สองพันสิบหก ทางบริษัทได้จัดระบบการเรียงรุ่นและการเรียกชื่อของรถรุ่นต่างๆใหม่ จึงเป็นที่มาของการเปลี่ยนรุ่นจาก จี แอล เค เป็น จี แอล ซี นั่นเอง ซึ่งตัวอักษร G ฮะก็มาจากคำว่ารถแบบ Off-road ครับ ตัว L มาจาก Luxury และตัว C ก็คือการใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับรุ่น C-Class นั่นเอง ซึ่งรถในตระกูล GLC นี้ครับแบ่งเป็น สอง รุ่นได้แก่ GLC เอส ยู วี รหัสตัวถัง เอ็กซ์ สองห้าสาม และ GLC Coupe รหัสตัวถัง ซี สองห้าสาม นอกจากนี้รถในตระกูล จี แอล ก็เกิดขึ้นอีกหลายรุ่นตั้งแต่ จี แอล เอ จี แอล บี จี แอล ซี จี แอล ซี Coupe จี แอล อี จี แอล อี Coupe และ จี แอล เอส และ Maybach จี แอล เอส ต่อมาในปี สองพันสิบเก้า นะครับที่งาน Geneva Motor Show ทางบริษัทได้เปิดตัวรุ่น GLC ใหม่รุ่น Facelift ครับที่มีการปรับปรุงเทคโนโลยีใหม่ๆ มากมายครับโดยเฉพาะระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุด เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ และในวันนี้นะครับเราจะมีโอกาสได้รีวิว Mercedes AMG GLC สี่สิบสาม โฟร์ แมติก รุ่นประกอบในประเทศทั้งโฉมเก่าและโฉมใหม่ Facelift เลยครับ
มาดูรูปทรงภายนอกโดยรวมกันก่อน รถยนต์รุ่นนี้เป็นรถแบบ crossover เอส ยู วี ครับ ที่จะมีความสูงขึ้นมา ล้อจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่ามีขนาดใหญ่ขอบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วเลยนะครับ เส้นหลังคาจะถูกขึ้นและลาดลงแบบรถคูเป้ เป็นที่มาของรุ่นคูเป้นั่นเองครับ ซึ่ง GLC ก็จะมีแบบรุ่น เอส ยู วี ปกติก็มีนะครับ นั่นคือท้ายตัดจะท้ายไม่ลาดแบบนี้ รุ่นคูเป้ก็แน่นอนพื้นที่ headroom ของผู้โดยสารด้านหลังก็จะเตี้ยจะไม่เหมือนรุ่น GLC ปกติที่มีความสูงของหลังคาที่นั่งแล้วสบายกว่านั่นเองครับ ระบบไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Intelligent Light System โคมไฟหน้าสามารถเลี้ยวตามพวงมาลัยได้ และยังมีระบบไฟส่องสว่างขณะเลี้ยวโค้งครับ ที่เรียกว่า Cornering Light ต่างหากครับ ระบบไฟสูงอัตโนมัติฮะ Adaptive High Beam Assist ครับ และไฟแบบ Daytime Running Light ครับ เส้นนี้ครับ เป็น แอล อี ดี Fiber Optic นั่นเองครับ กระจังหน้าก็จะเป็นเอกลักษณ์ของดวงดาวรายล้อมอยู่กับดวงดาวอันใหญ่นะครับ ซึ่งดวงดาวอันใหญ่นี้ก็คือเซ็นเซอร์นั่นเองครับ ถัดลงมาเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ด้านล่างนะครับจะเป็นกาดหน้านะครับที่ตกแต่งเป็นวัสดุคล้ายกับอลูมิเนียมนะครับ สีอลูมิเนียมด้านครับ สวยงามครับ เพิ่มความหรูหรานะฮะ ส่วน grille ด้านข้างตรงนี้ครับก็จะเป็น grille ที่ตันฮะ ซึ่งการระบายอากาศจะอยู่ด้านตรงกลางครับ จะมีหม้อน้ำอยู่ด้านในฮะ ล้อและยางของรถรุ่นนี้ครับ ด้านหน้าจะเป็น Continental Conti Sport Contact ห้า พี ครับ ขนาดยางนะครับ ด้านหน้า สองห้าห้า สี่สิบ แซด อาร์ ยี่สิบเอ็ด ครับ มาพร้อมกับล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ห้าก้านคู่ two-tone ด้วยนะครับ ดำและสีเงินนะครับ จานเบรกแบบ drill ฮะ เจาะรูระบายอากาศ คลิปเปอร์ขนาดใหญ่ พร้อมตัวหนังสือ เอ เอ็ม จี ครับ ถัดลงมาครับเป็นบันไดนะครับที่ถูกดีไซน์ได้อย่างสวยงามมากๆนะครับ แต่การใช้งานจริงฮะ ผมว่า เวลาลงจากรถครับ คือ มันก้ำกึ่งฮะ คือจะเหยียบก็ เหมือนไม่ถนัดนะครับ จะก้าวลงเลยนะฮะ กางเกงก็เลอะ <laughs> นะครับ เลย สวยฮะ แต่ฟังก์ชันผมว่ายังไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะครับ แต่ด้านหลังครับ ถ้าเป็นด้านหลังนะฮะ การลงนะฮะ ก็ ก็ติดอยู่ดีครับ จะมีการติดอยู่ดี แต่ถ้าจะเหยียบเนี่ย จะลงไม่ถนัดนะฮะ นะครับ แต่สวยครับ ยางหลังนะครับ เป็น Continental เช่นเดียวกันนะครับ ขนาด สองแปดห้า สามสิบห้า แซด อาร์ ยี่สิบเอ็ด ครับ ล้อหลังจะใหญ่กว่านะครับ ซึ่งล้อแม็กก็จะมีความกว้างกว่าด้วยครับ แต่จานเบรกจะมีขนาดที่เล็กกว่าครับ ไฟท้ายสวยงามครับ เป็น แอล อี ดี งดงามนะครับ พร้อมกับโลโก้ เอ เอ็ม จี และโลโก้ GLC สี่สิบสาม นะครับ บ่งบอกถึงความแรงแบบทะลุมิตินะฮะ มาพร้อมกับหางหลังครับ ซึ่งรุ่นปกตินี่ไม่มีฮะ แต่ถ้าเป็น เอ เอ็ม จี นี่แน่นอนต้องมีหางหลังที่เพิ่ม downforce ให้กับด้านหลังนั่นเองครับ มาถึงโลโก้ด้านหลังครับ มีความพิเศษอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือเป็นได้หลายอย่างมากๆนะครับ เป็นที่เปิดก็ได้นะครับ สามารถเปิด ฝาท้ายได้นะครับ หรือจะเป็นกล้องนะครับ ส่องด้านท้ายเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังก็ได้ครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นท่อเสียจริงๆคือแบบกลมนะครับ แต่ปลายท่อเนี่ยทำหลอกขึ้นมานะครับ ให้มีความสวยงามนั่นเองครับสำหรับการเปิดท้ายรถครับ ก็ทำได้หลายวิธีนะครับ วิธีแรกก็คือใช้มือนะครับ เปิดปกติแบบเมื่อกี้นะครับ ส่วนวิธีสองครับ สามารถกดปุ่มที่รีโมทครับ ฝาท้ายก็จะเปิดนะครับ หรือจะปิดที่รีโมทก็ได้ นะครับ กดแช่ อีกวิธีหนึ่งครับ วิธีที่สามฮะ มีรีโมทอยู่ในกระเป๋านะครับ สามารถเตะได้เลยครับ เตะไปที่ตรงกลางนี่ครับ ตัวก็จะเปิดให้เรานะครับ หรือจะเตะปิดก็ได้ครับ เดี๋ยวมาดูท้ายรถกันนิดนึงครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ท้ายรถกว้างขวางครับ ด้านในก็จะเป็น ด้านนี้ก็จะเป็น first aid kit นะครับ แล้วก็มีที่เปิดตรงนี้ครับ สามารถเปิดขึ้นได้ครับ พับไปได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เครื่องหมายฉุกเฉินนะครับ เวลารถเสียนะครับ นี่มีตะขอฮะ ตะขอก็สามารถเกี่ยวด้านบนได้เลยครับ เพื่อที่จะทำงานได้สะดวกตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นกล่องที่เก็บเครื่องมือครับ สามารถเปิดได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกล่องฟิวส์ครับ นี่ฮะ เปลี่ยนฟิวส์ตรงนี้ครับ ก็กว้างขวางดีนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่บัง เวลาเราใส่ของนะครับ เราไว้บัง เราปิดมาแล้ว สำหรับปุ่มตรงนี้นะครับ ก็จะมีซ็อกเก็ตครับ ไว้เสียบ ไฟ สิบสอง โวลต์ได้นะครับ ปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มลดระดับฮะ สามารถลดระดับตัวถังลงได้ครับ เราขนของฮะ รถก็จะเลื่อน ต่ำลงครับ เพื่อที่จะให้เรายกของได้สะดวกนั่นเองครับ และปุ่มอีกปุ่มหนึ่งครับ เป็นปุ่มการปรับเบาะฮะ ด้วย นี่ฮะ และด้านด้านขวาก็เช่นเดียวกันครับ ดูนะฮะ ดูนะครับ ปั๊บ ง่ายดายมากครับ แต่เวลาเอาขึ้นนะครับ <laughs> ก็ต้องใช้มือครับ <laughs> ก็เหนื่อยหน่อยนะฮะ นี่นะครับ จะเป็นแบบ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ครับ ต้องจะต้องเอาเบลต์ขึ้นมาหน่อยนะครับ ถึงจะได้นะครับ ดูฝาถังน้ำมันครับ เพียงแค่ปลดล็อกนะครับ เปิดได้เลยฮะ ฝาเป็นฝาปกติครับ และเติม เก้าสิบแปด หรือ เก้าสิบห้า เบนซินครับ ด้านในรถกันบ้างนะครับ มาดูแผงประตูกันก่อนนะครับ แผงประตูหน้าก็จะมีการตกแต่งที่หรูหรานะครับ วัสดุหนังนะครับ มี stitching สีแดงนะครับ พร้อมกับลายอลูมิเนียม hairline นะครับ ลำโพงหน้าสวยงามมากนะครับ Burmester พร้อมกับปุ่มเบาะอุ่นครับ ได้ถึง สาม ระดับ ระบบปรับเบาะไฟฟ้าลิขสิทธิ์ของ Mercedes-Benz นะครับ เป็นรูปเบาะเลยนะครับ ปรับง่ายๆเลยฮะ อยู่ด้านบนนะครับ พร้อมกับ Memory ถึง สาม คนได้นะครับ ถัดลงมาฮะ เป็นปุ่ม Unlock และ Lock รถนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น Ambient Light นะครับ เห็นไหมฮะ จะมีแสง Ambient Light ที่สามารถปรับได้นะครับ ที่เปิดประตูเป็นโลหะครับ และที่ควบคุม Power Window ฮะ เป็นโลหะเช่นเดียวกันนะครับ พร้อมกับปุ่มล็อกเด็กด้านหลังครับ และปุ่มควบคุมกระจกมองข้างครับ ซ้ายและขวานะครับ พร้อมกับ สามารถพับได้ด้วยครับ ด้านล่างครับเป็นปุ่มเปิดฝาท้ายตรงนี้นะครับ และช่องในการใส่ของนะครับ มากมายนะครับ หนึ่ง สอง ใส่ขวดใหญ่ๆได้เลยนะครับ พร้อมกับช่องใส่ของที่กว้างขวางสะดวกสบายจริงๆครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาของรถรุ่นนี้กันดีกว่านะครับ เกียร์เป็นเกียร์พวงมาลัยนะครับ ที่ด้านขวานะเป็นก้านนะครับ หลายคนอาจจะสับสนนะครับ เพราะฉะนั้นต้องทำความเคยชินกับเกียร์นิดนึงครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ ก็จะเป็นอย่างไรนี่เราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ จะมีให้เลือกครับ มุมกล้องนะครับ เราสามารถปรับได้จาก ปุ่ม control ที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ มุมกล้องด้านท้ายครับ นี่คือ Bird Eye View นะครับ ซึ่งเหมือนมีโดรนนะฮะประจำตัวนะครับ เราสามารถถอยได้อย่าง เนี่ยสามารถเลือกมุมได้เลยครับ จะเห็นภาพจริงเลยนะฮะนี่ มาปั๊บเซนเซอร์เริ่มเตือนนะว่า ใกล้แล้วนะครับ มาดูขยายเข้าไปครับใช้ขยายปั๊บมันเห็นเลยเห็นไหม รถอีกคันจะอยู่ด้านหลังครับ ทำให้เรารู้ระยะเลยครับ เห็นไหมฮะเดินรถอีกคันแล้วครับ สามารถจอดได้ชิดจริงๆเลยนะครับ ก็นับเป็นโชคดีของลูกค้านะครับณปัจจุบันนะครับ เพราะว่า Mercedes AMG GLC สี่สิบสาม Coupe ใหม่เนี่ยนะครับ ออกรุ่น Facelift ออกมาเมื่อปลายปีที่แล้วนั่นคืองาน Motor Expo นั่นเองครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูฮะว่าจุดแตกต่างนะครับ ระหว่างรุ่น Facelift กับรุ่นที่แล้วเนี่ยมีอะไรบ้างครับ จุดแรกนะครับที่แตกต่างกันก็คือไฟหน้าครับ Multi Beam แอล อี ดี ที่รุ่นเดิมฮะจะมี Daytime Running Light แค่ด้านบนเท่านั้นเส้นบนนะครับสำหรับรุ่นนี้มีเส้นล่างออกมาให้ด้วยนะครับ สวยงามกว่าเดิมนะครับ ถัดมาฮะเป็นกระจังหน้าครับ ของเดิมจะเป็น Diamond Grille ที่คุ้นตากันนะครับ แต่สำหรับรุ่นนี้ครับโหดสุดๆนะครับนั่นคือ เอ เอ็ม จี Specific Radiator Grille ครับ ซึ่งถ้าสังเกตดีๆนะครับ มันจะมาจากรุ่น จี ที ครับ สังเกตนะฮะว่าจะมีความตั้งฉากครับ เปรียบเสมือนกรงที่ขังอสุรกายที่อยู่ใต้ฝากระโปรงนี่เองครับ ซึ่งเป็นคอนเซปต์ที่น่าตื่นตาตื่นใจมากเลยครับสำหรับกันชนหน้านะครับ ถัดลงมาด้านข้างนะมุมข้างนี่ครับจะเป็นระบบ Air Curtain ครับ ลมจะถูกจัดระเบียบนะตรงนี้นะครับ ให้ให้ไหลผ่านล้อหน้าไปได้อย่างราบรื่นที่สุดครับสำหรับล้อและยางนะครับ เปลี่ยนครับจากเดิมรุ่นเก่าขอบ ยี่สิบเอ็ด เท่าที่ได้ขับมาเนี่ย ผมก็มันรู้สึกมันจะสะเทือนนิดนึง รุ่นใหม่ Facelift เนี่ยก็เลยเปลี่ยนครับ ให้เหลือแค่ขอบ ยี่สิบ ฮะ มากับยางมิชลินครับขนาด สองห้าห้า สี่สิบห้า อาร์ ยี่สิบ มาพร้อมกับแม็กลายใหม่นะฮะ เป็น Y shape แตกต่างจากรุ่นที่แล้วนะฮะทำให้เรานึกถึงรุ่น เอส แอล เอส Black Series เลยครับสำหรับล้อหลังก็เช่นเดียวกันครับ เปลี่ยนเป็นขอบ ยี่สิบ และก็ใช้ยาง สองแปดห้า สี่สิบ แซด อาร์ ยี่สิบ ครับ ไฟท้ายครับมีการ redesign ใหม่นะครับ ซึ่งดูแล้วแตกต่างเลยนะฮะ ของเดิมจะเป็นเส้นครับ แต่รุ่นใหม่นะครับจะเป็นเส้นเหลี่ยม สองก้อนแยกกันนะครับ ซึ่งดูแล้วสวยงามขึ้นมากเลยครับ และจุดที่พลาดไม่ได้นะครับนั่นคือการเปลี่ยนแปลงของท่อไอเสียครับ จากเดิมเป็นท่อแบบเหลี่ยมๆนะฮะซึ่งยังไม่โหดจริงนะครับโหดจริงต้องท่อคู่แบบนี้นะครับสองด้านเลยนะครับสี่ท่อนะครับของเดิมไม่มีฮะ diffuser ไม่มีนะครับรุ่นนี้จัดเต็มฮะ diffuser อีก ดุดันมากๆเลยครับ มาดูเจ้าอสุรกายนะครับ ภายใต้ฝากระโปรงของรถรุ่นนี้นะครับ แน่นอนครับ แตกต่างจากรุ่นเดิมฮะ รุ่นเดิมมีเพียง สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าครับ แต่รุ่นนี้ครับเพิ่มมาเป็น สามร้อยเก้าสิบ แรงม้าเลยนะครับ แต่แรงบิดเท่าเดิมฮะ ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรครับ สิ่งที่เปลี่ยนนะครับเห็นได้ชัดเลยครับ นั่นคือกุญแจครับ รุ่นเก่าจะเป็นแบบน้ำเต้าครับ ซึ่งน้ำเต้านี่ใช้มานานมาก แต่รุ่นนี้รุ่นใหม่แล้วครับกุญแจ ซึ่งสามารถนะฮะล็อก unlock นะครับเปิดท้ายมีกุญแจครับ สามารถดึงออกได้ครับ นะฮะ กุญแจนะครับรีโมทนะครับดีไซน์มาคู่กับเจ้า turbine นี่ครับ start stop เครื่องยนต์นี่ครับซึ่งของเดิมจะเป็นปุ่มฮะปุ่มโลหะนูนๆเลยฮะแบบ manual นะครับอันนี้จะเป็นมีไฟด้วยนะครับเห็นไหมลักษณะเป็น turbine นะครับมาดูภายในนะครับภายในเปลี่ยนนะครับชัดเจนนะครับเริ่มจากพวงมาลัยครับพวงมาลัยเป็นแบบท้ายตัดก็คล้ายๆเดิมนะฮะแต่การหุ้มเนี่ยครับหุ้มด้วยหนังกลับฮะเขาเรียกว่า Dinamica Microfiber ครับหรือคล้ายๆหนัง Alcantara นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับพร้อมกับ trim สีแดงนะครับเป็น center ของพวงมาลัยนะครับจอ Instrument Cluster นะครับขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับควบคุมด้วย Touch Control นะครับด้วยปลายนิ้วนะครับสำหรับปุ่ม Touch Control สีดำเนี่ยฮะด้านขวาเนี่ยจะควบคุมจอเรือนไมล์ทั้งหมดนี่นะฮะเราสามารถปรับ เปลี่ยนสไตล์ได้ครับ จากสไตล์อันนี้คือ Super Sport นะครับ ก็จะเป็นเหมือน Racing นะครับ มีวัดรอบอยู่ตรงกลางเลยนะครับ ต่อมาเป็นจอแบบสปอร์ตครับ นี่ก็จะเป็นแบบสปอร์ตนะครับ มี สอง เรือนไมล์นะครับ และแบบคลาสสิกครับ ก็จะเป็นคลาสสิกของเบนซ์นะครับในอดีตนะครับ ซึ่งจอทั้งหมดนี้นะฮะ ก็จะเป็นจอดิจิตอลทั้งหมดครับ จะไม่มีเข็มแบบ manual แบบดั้งเดิมแล้วนะครับ ส่วนปุ่มด้านซ้ายนี่นะครับ ก็จะเป็นการควบคุมจอ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งอยู่กลางคอนโซลหน้านี้เองนะครับ ซึ่งมีขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วครับ ก็จะสามารถควบคุมได้หมดฮะ อันนี้เป็น navigation นะครับ เราสามารถกดปุ่ม Home ตรงนี้นะครับ จอก็จะมีให้เราเลือกนะครับ เราสามารถเลื่อนซ้ายขวาได้ไหมฮะ โทรศัพท์ ระบบนำทาง วิทยุ หรือบันเทิงนะครับ Comfort นะครับ อันนี้คือการปรับ Ambient Light ในรถครับ หรือจะเลือกเป็น เอ เอ็ม จี Performance ก็ได้นะครับ ซึ่งสังเกตนะมีเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ สะดวกสบายมากนะครับ นอกจากจอก็สามารถควบคุมได้ด้วยปุ่มใช่ไหมฮะ และสามารถทัชสกรีนก็ได้ครับนี่ฮะ สะดวกสบายนะครับ ซึ่งรุ่นเก่าไม่ได้ครับ รุ่นเก่าจะต้องควบคุมจากตัว Touchpad เท่านั้นนะฮะ ถัดลงมานะครับเป็น Touchpad ครับ Touchpad แบบใหม่เลยนะครับ ของเดิมจะเป็น ก้อนๆนะครับ แต่อันนี้จะแบนราบเวลาเรากดเนี่ยมันจะเป็น haptic ด้วย เหมือนมันมีแรงตอบโต้กับนิ้วเราด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเขียนเป็นตัวหนังสือนะครับบนนี้ได้นะครับสำหรับโหมดการขับนะครับ ก็ปรับตรงนี้ครับ เริ่มจาก Slippery นะครับ ก็คือถนนลื่นนะครับ มา Comfort นะครับ Sport นะครับ Sport Plus และ Individual ครับ ถัดลงมาฮะเป็นการปรับเกียร์ manual นี่เป็นการปรับเกียร์ manual แบบ full time นะครับเหมือนเดิมนะครับ และปุ่มนี้ครับเป็นปุ่มปรับโช้คครับ มี สอง ระดับฮะก็คือปรับแบบ firm นะครับ และ Comfort นั่นเองครับสำหรับปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่มปิดระบบป้องกันการลื่นไถลนะฮะซึ่งถ้าเราไปตกหลุมนะครับ เราต้องการการตะกุยของล้ออย่างเต็มที่นั่นเองครับ ถัดมาฮะเป็นระบบปุ่ม volume ครับ และที่สำคัญนะครับปุ่มนี้ครับ นี่คือปุ่มเสียงท่อฮะที่รุ่นเดิมไม่มีฮะเราอยู่ใน Comfort นะครับแล้วก็สามารถกดปุ่มนี้ที่เรียกว่า Sport Exhaust ได้นะครับ คือเรียกว่าอยากมันอยากเร้าใจก็กดได้เลยครับ ถัดมาก็เป็นปุ่ม Start Stop เครื่องยนต์นะครับ เวลารถติดเนี่ยจะได้ประหยัดน้ำมันนะครับ และปุ่มสุดท้ายนะครับก็เป็นปุ่ม Parking Assist นะครับ ที่จะเป็นระบบถอยจอดอัตโนมัตินั่นเองครับ เอาละครับ และเดี๋ยวเราจะมาลองระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับของ Mercedes รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ครับ เพียงแต่พูด Hey Mercedes
How may I help you? What can I do for you?
Ambient Light Blue
Okay, I am changing the color.
ที่สีเขียวนะครับ Ambient Light นะครับ อันนี้เปลี่ยนเป็นสีฟ้าครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่บนเจ้า Mercedes AMG GLC สี่สิบสาม Coupe โฟร์ แมติก เรียบร้อยแล้วครับ การเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ดันขึ้นครับ กล้องก็จะโชว์ขึ้นมาได้เลยครับ ดูทัศนวิสัยนะครับ ด้านหลังกระจกบานหลังเล็กครับ อาจจะมองลำบากนิดนึง เพราะว่าเป็นรุ่นคูเป้นะครับ หรือเป็นรถสปอร์ตนั่นเองฮะ แต่เราก็จะมีจอ สามร้อยหกสิบ องศาช่วยนะครับ ตอนนี้เป็นโหมด Comfort ครับโช้คอัพเป็น Air Suspension นะฮะ ก็สามารถปรับได้ สอง ระดับ เดี๋ยวเราจะลองวิ่งบนถนนที่ขรุขระดูก่อนนะครับ ในโหมด Comfort ครับ มาดูกันว่าความนุ่มนวลของรถคันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้เราวิ่งอยู่ในซอยครับ จะผ่านลูกระนาดครับ ล้อของรถรุ่นนี้ครับ ใหญ่เต็มที่ครับ นั่นคือขอบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วฮะ การซึมซับแรงกระแทกครับ ก็ทำได้ดีฮะ แต่ก็มีความกระด้างเล็กๆนะฮะ แต่ถือว่าไม่ทรมานครับ ใช้งานได้ดีในถนนที่ขรุขระฮะ สำหรับโช้คนะฮะ ที่บอกว่าปรับได้ สอง ระดับนะครับ จริงๆปรับได้ สาม สาม โหมดเลยนะครับ ก็ Air Suspension สามารถยกขึ้นนะฮะสูงและปรับให้เตี้ยลงได้ครับ ซึ่งด้านหลังก็เวลาเราจะยกของขึ้นครับ เรามีปุ่มด้านหลังฮะ สามารถกดให้ท้ายห้อยลงได้ เพื่อการยกของที่สะดวกมากขึ้นนั่นเองครับสำหรับการเก็บเสียงภายในรถนะฮะ ก็ถือว่าเงียบดีครับ แต่ก็ไม่ได้เงียบสนิทเลยนะฮะ ก็ยังมีเสียงภายนอกเข้ามาได้บ้างนะครับ เสียงท่อนะครับ เป็น เอ เอ็ม จี Sport Exhaust ครับ เนี่ยนะขนาดโหมด Comfort นะครับ เสียงก็ยังใช้ได้นะครับ มีความเร้าใจครับ รถคันนี้นะครับ มีระบบ Head Up Display นะสะท้อนขึ้นบนกระจกให้เราไม่ต้องก้มดูมาตรวัดด้านล่างนะครับ ซึ่งสามารถปรับได้หลายแบบเหมือนกันครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองอัตราเร่งของรถรุ่นนี้กันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรครับ ก็ปรับโหมดไปที่ Sport Plus ครับ Sport Plus ก็จะปรับทั้งหมดนะครับเครื่องยนต์ Sport Plus เราสามารถดูที่จอได้นะครับ ช่วงล่าง Sport Plus นะครับเห็นไหมฮะโช้คจะมีไฟแดงขึ้น สองอันนะฮะแสดงแข็งสุด firm สุดนะครับอะไรก็จะเป็น Sport ครับจะดีครับเตรียมตัวครับ ไป โอ้โห โอ้โห กระชากเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห เกือบเจ็ดพันรอบนะครับ โอ้โห เร็วจริงๆ วู้ นี่แหละครับ เสน่ห์ของเครื่องยนต์ เอ เอ็ม จี ครับ เป็นอะไรที่สะใจมากๆครับ ช่วงล่างอย่างนะครับ firm มากๆครับสำหรับวงเลี้ยวนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ กลางๆ ไม่ไม่ได้แคบมาก ไม่ได้กว้างมากนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนเจ้า Mercedes AMG GLC สี่สิบสาม Coupe ครับ Facelift แล้วครับ ความแตกต่างภายในเห็นชัดมากๆเลยนะครับว่ามันล้ำสมัยเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะเจ้าหน้าจอชัดเจนมากๆ ทั้งเจ้า Instrument Cluster นะฮะที่เป็นดิจิตอลทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่มีเข็มแบบอนาล็อก นะครับแต่แต่โชว์เป็นกราฟิกเข็มได้นะครับ โอ้โห เสียงครับ เสียงชัดเจนครับ สามารถที่จะปรับเสียงได้ฮะ รถรุ่นนี้เป็นอะไรที่ ถูกใจวัยรุ่นแน่นอนครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในโหมดการขับไหนนะครับ Comfort ก็ได้ Sport ก็ได้ Sport Plus ก็ได้นะครับ หรือ Individual สามารถกดปุ่มนี้ครับ เสียงท่อจะกระหึ่มมาทันทีครับ โอ้โห มันขึ้นเยอะเลยครับ โอ้โห มาดูระบบช่วงล่างกันบ้างครับ ตอนนี้ผมปรับอยู่ในโหมด Comfort ครับ นี่คือระบบช่วงล่างที่ปรับให้นุ่มที่สุดแล้วจากที่ได้ขับรุ่นที่แล้วนะครับ ที่ยังไม่ facelift นะครับ เป็น ร้อยยี่สิบเอ็ด นิ้วครับ มีความกระด้างอยู่พอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับสำหรับรุ่น facelift รุ่นนี้นะครับ ก็ปรับล้อให้ขนาดเล็กลงนะครับเหลือ ยี่สิบ นิ้วครับซึ่งยางก็จะมีความหนา แก้มยางจะมีความหนามากขึ้นนะครับ ก็จะสามารถรองรับแรงกระแทกความสะเทือนจากถนนเนี่ยได้ดีกว่าครับเนี่ย ผ่านฝาท่อความรู้สึก จะมีความนุ่มนวลกว่าเล็กน้อย ระบบการสั่งการด้วยเสียงนะครับ ก็ง่ายๆฮะ เพียงพูดคำว่า Hey Mercedes
How may I help you? What can I do for you?
What day is today?
Date, the eleventh of March two thousand twenty.
นะครับ ถามคำถามอะไรก
ได้ครับ เขาก็จะเหมือนเป็นผู้ช่วยของเรานะครับคอยหาคำตอบให้นะหรือจะสั่งการลดอุณหภูมิแอร์ได้หมดนะครับ
สำหรับบทสรุปของรถคันนี้นะครับในความคิดของผมนะครับหลังจากที่ได้ใช้งานมาเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์เต็มๆนะครับนับเป็นรถอเนกประสงค์ที่สามารถนำไปใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลานะครับได้ทั้งความแรงความหรูหรานะครับโดยเฉพาะภายในถูกตกแต่งได้อย่างสวยงามถูกใจผมจริงๆครับสำหรับเรื่องรูปทรงภายนอกนะครับผมก็ถือว่าเฉยๆครับสำหรับเรื่องราคานะครับก็เหมาะสมกับความแรงและออปชั่นที่ให้มานะฮะแต่สิ่งที่ไม่ชอบข้อเดียวนะครับของรถคันนี้นะครับนั่นคืออัตราการบริโภคน้ำมันนะครับรถคันนี้ซดน้ำมันแบบสุดๆจริงๆครับ
หลังจากได้ลองขับของรุ่นมาเรียบร้อยนะครับ ก็พบว่าเจ้าตัว Facelift นะฮะมีอุปกรณ์ที่ล้ำสมัยนะครับ แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะที่เหนือกว่ารุ่นที่แล้วแน่นอนอยู่แล้ว รุ่นใหม่ย่อมดีกว่านะครับ แต่ด้วยราคาค่าตัวครับ คันนี้รุ่นใหม่ Facelift สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทครับสำหรับรุ่นที่แล้วนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่ล้านเจ็ดแสนสามหมื่น ครับ รุ่นนี้มีแรงม้าที่เหนือกว่าประมาณ ยี่สิบ กว่าแรงม้านะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูครับ ว่าใครอยากได้เทคโนโลยีใหม่ๆ รุ่นใหม่ล่าสุดก็ต้องเลือกรุ่นนี้สำหรับการทดสอบและรีวิวกันครั้งนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ Mercedes-Benz Thailand นะครับ และขอขอบคุณ Primus Auto House ครับเลียบด่วนเอกมัยรามอินทราโชว์รูม Mercedes-Benz ใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ผมป๋าแมนขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ